สวัสดีครับผม
พันสี่พันหกเนี่ย
อะไรนะ
เครื่องพันสี่หรือพันหก
ไม่รู้เลยตัวเนี้ย อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม นี่หัวหน้าช่างบอกว่ารถในตำนานเลย หายากอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Nissan NV ใช่ไหม NV NV นะครับผม ตัวนี้ หายากอีกหนึ่งคันเลยนะครับผม มันเครื่องมีเท่าไหร่มั้งพี่พันสามกับไอ้พันสี่กับพันหกอ๋อ ตัวนี้ยังไม่มั่นใจนะ สอบถามเข้ามาได้ก่อนนะว่าเครื่องอะไร อันนี้รถเพิ่งมาเลยต้องบอกอย่างนี้ว่ารถเพิ่งมานะครับผม นี่ก็ได้เห็น เอ้ยนานๆทีผมจะได้เห็นรถอย่างนี้เนาะตัวนี้ก็เราขายอยู่นะครับหลักหมื่นอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่รู้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็สนใจสอบถามเข้ามาใน inbox ได้นะครับผมหรือสอบถามที่เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างเดี๋ยวเรามาดูภายในของเขากัน เฮ้ยมาพร้อมเฮ้ยภายในดี ภายในไม่โทรมภายในไม่โทรมถือว่าดีมากๆครับผม ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยแต่งเบาะหนัง เฮ้ยภายในดีเลยนะแป๊บนึงนะผมพาไปดูหน้าเครื่อง ตัวนี้ภายในถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับ ไม่โทรมเลย ผมเห็นผมยังตกใจ <laughs> ภายใน เนี่ยข้างๆไม่ได้โทรมขนาดแบบโทรมอะปกติรถรถเก่าขนาดนี้ต้องข้างในต้องแบบโทรมมากๆ ตัวนี้ไม่โทรมเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันขออนุญาตเปิดเครื่อง นี่ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าลูกค้าเขามาตี turn เอารถตัวใหม่กว่านี้หน่อยไปเนาะเขาใช้บรรทุกเยอะกว่าเดิมต้องบอกอย่างนี้ นี่สวยแบบนี้นะครับ ผมก็สนใจติดต่อเข้ามาทางด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากไปด้วยครับ นานๆทีจะมีเข้ามา Nissan NV